กาขาวหมอลำเรื่องเนาะ
บ่แล้วสมุกเลยข่าวแต่กลางคืนก็อย่ามันเนาะ
แน่บ่ได้เบิ่งแล้วเว้า
โอ้ยตายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ้าวเพิ่นว่าต่อต่อสายตาต่อทั้งอายุ <laughs> เอาคือเฒ่าว่าซะ
ต่ออายุสายตาวะโอ้ยตายพังเด้อน้องหมวย
เออ
เลยอากะฮู้ได้เว้าทาเพิ่นอยากต่อสายตาเนี่ยก็ได้ยินมานี่แหละ
เออเนาะ โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะพบพ้อกันมื้อนี้กับมุกดาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาหาทางอันแม่น้องมวยเพิ่นบ่ได้มานี่ก็ป้า โดนนานพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเอาโอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาสิเข้าไปเยี่ยมไปหาทางน้องมวยเพิ่นก่อนกับมื้อนี้กับมื้อวันเสาร์แน่เนาะก็เลยเห็นน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยโอ้อ่าทางบ่าวทาก็เข้าไปก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวมาเยี่ยมมาชมทางไอ้สร้างเพิ่นก่อนสบายดีเด้อไอ้สร้าง <laughs> โอ้ทางแม่ใหญ่ใจดีเฮาโดยสบายดีป้าได้หยังกินกับข้าวกับน้ำนี่
ซุปไข่มดแดง
โอ้เป็นแต่แซ่บแท้ตึงแล้วบ่อยู่พี่
หลายแนวอยู่ ว่านะไปเอาในป่าน่ะ
โอ้อ้าเป็นแต่แซ่บแท้เนาะกินหลายคู่หลายคน <laughs> เอ
แซ่บอยู่สร้างเพิ่นไปหาเองเพิ่น
อ อืม โอ้หาเองเลยโอ้ดีแล้วดีแล้วเนาะ
เพิ่นเพิ่นจะกินอาหารชั้นสูงมื้อนี้
<laughs> เออเปลี่ยนบรรยากาศเนาะโดย
ไปหาเองเฮ็ดกินเองอีกมากินน้ำบัด
อ่ะ <laughs> อาซะเดี๋ยวให้ไอ้ทางไอ้สร้างเพิ่นกินข้าวกินน้ำไปเนาะโดยเดี๋ยวขอตัวไปเบิ่งทางนั้นก่อนเด้อทางไอ้สร้างทางสาวบุญเพิ่นเนาะ
มาตามสบาย
โดยโดนนานเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่บ่ได้เยี่ยมบ่ได้มาเนาะบ่ได้เข้ามาหาไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนเพราะว่าทางน้องหมวยเพิ่นหากะมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ทางสร้างเพิ่นพากินข้าวเนาะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งเรือนเบิ่งซานกันก่อนซาเล้งเพิ่นเด้นี่เนาะอ๋อตะหลังบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมหากะเทคานไปพ่อแม่พี่น้องป้าห้องใหญ่อีหลีนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห้องละสามเมตรพู้นเด้เนาะ เพราะว่าไอ้ตอนนี้ทางช่างเพิ่นพักกินข้าวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะปกติก็ช่างเพิ่นสิมาเฮ็ดอยู่พี่เนาะแต่ว่าช่างเพิ่นกินข้าวหากะเทคานแล้วเนาะป๊าดโตเอวนี่ก็ถือว่าสูงคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้อืมพามาเบิ่งทางหลังกันก่อนอ้อห้องใหญ่อีหลีเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางทางเรือนบ่าวพัดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็หลังใหญ่พอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องอ้าโตโอ้อ้อคักแล้วบัดนี้เนาะมาก็ถือว่าหัวแคเพิ่นก็แล้วเรียบร้อยเนาะโอ้ข้างเรือนข้างหยังเพิ่นก็คักแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอดีเนาะแต่ว่าทางนี้ยังบ่ทันได้เทคานตัวนี้เนาะยังไอ้นี่อยู่กำลังมัดเหล็กมัดลวดอ่ะเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องหมวยเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ป๊าดโตอยู่กระท่อมทำใจบ่นี่เนาะพอเพิ่นก็เพิ่งจะมาหว่างใดหนึ่งนี่อืม
มาบ่นี้มันทั้งนั้นคนแล้วแล้วเนาะ
อ้าอยู่กระท่อมทำใจบัดนี้สบายดีเด้อทางนี้เนาะ
โอ้ย
เอ้า
สบายดีโดย
คือได้กระท่อมคามงามแท้
ทำน้ำใจ
เนาะคักดีข้อยว่าสมุกเลย
เลย
โอ้ผู้อาศัยบ่นี่ <laughs> เออ
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ได้นั่งแล้วแม่น้องมวยมานั่งแทนน่ะนี่
อืม
โอ้ดีแล้วเนาะเบิ่ง
เนาะยังมามีคนมานั่งแทนเนาะ
ขึ้นได้อยู่แล้วอ้ายเนาะบ่ทา
ขึ้นได้ได้โดยอะ
ได้อยู่
จะถ่าประคองข่อยเด้อบ่ทาเด้อ
โดยถ้าเจ้าบ่ได้ขอยสิจูงขึ้น
จมตอนเขาล่มบ่
โดยโดยเนาะ
เออขึ้นมาเบิ่งก่อนบัดนี้ตาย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 
โดย
เอาไปเลย
ป๊าดโตบ่ได้เห็นกันหลายมื้อหลายวันบ่ทาเอ้ย
โดย
จนสิบ่จื้อเนาะ
เพิ่นว่าบ่จื่อ
เพิ่นน่ะบ่จื้อ
เพิ่นบ่จื่อเรา <laughs> เป็นอันน่ะบ่แม่นเนาะแม่น้องหมวยเป็นจั่งใดอันพยาธิโรคาหั้นดีขึ้นแล้วบ่เซาแล้วบ่
เอา ดีแล้ว
อืม
อืม
เฉพาะจั่งว่าหน้าเพิ่นแดงพูนๆนี่เนาะ
แม่นข้อยว่าข้อยมาข้อยก็ท้วงว่าได้สมุก
เออ
ข้อยว่าหน้าเพิ่นก็ขาวขึ้นกว่าเก่า
อืม
คือว่าเบิ่งเพิ่นนี่ก็โอ้ถือว่าสุขภาพนี่เพิ่นนี่ก็คือสิไคแน่เลยเนาะ
อืม อื
แค่นั้นแล้ว
ม
แม่นๆมีแต่ให้ดีให้เซาแล้วบัดนี้
ไข้แน่แล้วเนาะ โดย
ดีแล้ว
แม่น
<laughs>
ไคอยู่ดอกเนาะ
อา ตะน้องหมวยเด้ซะสิวสอนสาวบ่นั่นน่ะ
ใกล้สิเป็นสาวอีกเด้
<laughs> สิวสอนสาวบ่
<laughs> มีสิวสองสาวโดยเนาะ
เอ อบ่ได้พ้อกับน้องหมวยนี่ข้อยจนลืม
อืม
เนาะจะว่าบ่
แม่น
เออแต่โดนเนาะ
โดย
โดย
เออมื้อนี้ก็ที่พ้อบ่แม่นหยังมื้อวันเสาร์เนาะมื้อนี้เนาะ
โดยมัน
บ่ได้ไปโรงร่ำโรงเรียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อื่นก็วันอาทิตย์เนาะ
แม่นมามื้ออื่นก็ยังพ้ออยู่
อืมวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เนาะ
วันจันทร์นี่บ่พ้อแล้ววันจันทร์เนาะ
วันจันทร์
อืม
คือวัน
บ่ถามว่าสิได้ว่าสิชวนเพิ่นมาเบิ่งลำเรื่องอยู่ว่ะ
เอาเมื่อนำแน่
เมื่อบ่น้องมวย
เมื่อบ่น้องหมวย
เบิ่งนำเรื่องอยู่บ้านโคกพู้น
อยู่บ้านโคกมื้อวันที่สิบสองบุญกองข้าวเนาะ
อ่าเมื่อบ่
มื้อนี้วันที่หยังมื้อนี้
อืม
มื้อนี้ที่สิบ
โอ้
อืม
เมื่อมาหมวยเนาะ
อืม
มักเบิ่งอยู่บ่ลำเรื่อง
เมือ
<laughs> แม่น้องหมวยนี่มักอยู่บ่ลำเรื่อง
<laughs>
มักอยู่เด้เฮาน่ะเฮาเบิ่งนำเฮาไห้นำแหละเฮา
เออ อ๋อ
อืม
เฮามักเบิ่งหมอลำเรื่องแหละ
ตะ
อืม
คนก็ลำเรื่องนำเด้ <laughs> ลำเรื่อง
แม่น
แม่น
ลำลองเด้ทั้งนั้นลำเรื่องทั้งนี้ลำลอง <laughs> เอาให้เด้ซะ
อืม
แม่น
<laughs> ทั้งนั้นลำเรื่องอะ
เทื่อเพิ่นลำถูกข้อเนาะ
แม่น
ตามตามใจตามชีวิตครอบครัวก็เยอะ
เออ
ทะ
ก็ไห้
เออ
ทางบ่ทานี่ก็
ก็มีเด้
<laughs> ก็ยังบ่ได้เบิ่งจักเทื่อในลำเรื่องสมมุติเลย
เจ้าอย่าเบิ่งนะเจ้าสิไห้ได้
บ่เคย
แม่นบ้านเราส่วนหลายก็แต่เก่าก็เพิ่นบ่ได้ค่อยจ้างมาเนาะลำเรื่องเนาะ
บ่ทาย
โอ้ยปีนี้แหละเจ้าสิได้พาข้อยลงเบิ่ง
อืมข้อยสิได้ฟังปีนี้นะ
<laughs> หอบลงพุงผัวลง
สิเป็นแบบใดเนาะ
<laughs> เออ
เอาผ้าห่มผืนหนึ่งเนาะสาวมุกดา
อืมคือต้องแจ้งป่องๆไงเนาะ
เออ
ป๊า
แม่น
ด
อืม
บ่ได้เด้สาวมุกดา
บ่ถาแม่นบ่ถาลงไปเบิ่งหยังเนาะ
ขายข่าวสารลำซิ่งเหรอ
อยากลงไปเบิ่งขาขาวสาวลำซิ่ง
เออ บ่ไหวได้อบ่ทานี่เนาะข่าวก็ข่าวอันน่ะอันนั้นหั้นน่ะเนาะข่าวแต่ตอนคืนน่ะปู้
โดย
แม่น
ตื่นมามื้อเช้านี่จักสิเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> ข้อยข้อยบ่คิดได้ว่าเจ้ามักสไตล์นี้
ซ้ำเบิดเลยว่าติกลางเว้นมาติ
เออ
โดยเนาะ
อา
เว้าหยอกกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โคโยตี้เขายังไอ้แบบพิจารณาเบิ่งยังโอเคเด้เนาะ
แม่น
อืม
หมอลำเรื่องนี่ติ <laughs> กาขาวหมอลำเรื่องเนาะ
บ่แล้วสมุกเอ้ยข่าวแต่กลางคืนก็อย่ามันเนาะ
แม่บ่ได้เบิ่งแล้วเว้า
โอ้ยตายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ้าวเพิ่นว่าต่อต่อสายตาต่อทั้งอายุ เอาผู้เฒ่าว่าซั่น
ต่ออายุสายตาวะโอ้ยตายพังเด้อน้องหมวย
โดย
เลย
เออเนาะ
อาจจะฮู้ได้เว้าทาเพิ่นอยากต่อสายตานี่เราก็ได้ยินมานี่แหละอีหลีได้บ่ทา
หาข้อยก็ยังหาได้ยินเพิ่นเว้ามื้อนี้เนาะ
เราก็ได้ยินว่าเจ้าอยากต่อสายตาต่ออายุต่อหัวใจก็ได้ยินมานี่แล้วก็
อืม
สมุกว่าเมื่อย่างเมื่อเด้อเจ้าโอ้ขี่รถเมื่อนำข่อยก็ยากแล้ว
เออ
ย่างมาผู้เดียวซะ
โอ้
บ่มื้ออัน
ติ
เนาะ
นั้นนี่เพิ่นสิเป็นโสดเด้นี่เพิ่นว่าขอสละโสดมื้อหนึ่งเพิ่นว่า
อื มแม่ นคือว่ามื้อนี้ก็เริ่มโฆษณาโสดแล้วเด้สาวมุกดา
เออแม่น กำลังเริ่มมื้อนี้อ้าวเพิ่
โดย
โดยเนาะ
นย้านแบบผู้คนบ่รู้เด้เออ <laughs> ก็เลยแบบเออโฆษณาไว้ก่อนเนาะ
โดย
เว้าหยอกเว้าหัวกันไปนำเนาะโดย
อืม เอ้าเข้าเรื่องเข้าราวซะบัดนี้บ่ท่าเอ้ย
เอาๆเนาะพอแล้วเนาะ
<laughs> อา
โดย
เอ้าบัดนี้ก็ไอ้มาบัดนี้ก็เสาเรือนเสาซานเนาะตั้งขึ้นเรียบร้อย
โดย โดย
หลังใหญ่กว่าหมู่อีก <laughs> เจ็ดคูณสิบสองแม่นบ่
มันขึ้นเนาะ
แม่นบ่น้องมวย
แม่นแหละ
แม่น
อืมบ่แม่นก็แม่นนะเพราะว่าเบิ่งห้อง
แม่ก็บ่รู้
<laughs> เบิ่งห้องแล้วสิกว้างเนาะ
แม่น
เลยแม่ก็บ่เป็นไร
เอ อ เจ็ดคูณสิบสองแล้วงบมาฮอดไสซะนี่แม่น้องมวย
งบก็มา แต่ฮอดตั้งเสาเทคานบ่
อื
อ๋อคือมุงหลังมุงหยังยังบ่ทันมี
ม
บ่มีโดย
บ่ โอ้อันนี้หามาทางใดนี่น่ะ
อืม
มาทางสาวบุญเพิ่นมา
โอ
อื้ มตัวก่อนี่ก็บ่มีบ่แม่น้องหมวย
ไปบุ
บ่มี
อ๋อโดยโดย
มีแค่งบตั้งเสาเทคานเนาะ
โดย
อืมๆตั้งเสาเทคาน
อันนี้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดได้จักมื้อแล้วซะนี่นะ
ช่างเพิ่นมาเฮ็ดได้สามมื้อแล้วบ่
อืม
อืม
คือช่วงนี้หั้นคือต้องได้ออกมาดินทุกมื้อเลยแม่นบ่
โดยเรามาส่งกับข้าวเบิดแล้วเราก็เมือ แล้วก็เมือตอนบ่ายเราก็มาใหม่
โอ
เพ้ราะเราต้องเมือรับลูกแหน่
กับข้าวนี่คือเราหาให้เพิ่นกินเองบ่
อืม
แม่น สาวบุญเพิ่นเอาเงินให้
อ
ไป
อื
ืม
ม
ซื้อมาให้เพิ่น
โดยโดย
อืมอือๆคือว่าอั่นเราเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่นเนาะ
แม่น
โดย
อืมเป็นน้ำเป็นหยังเราก็เลี้ยงนำแล้วว่ะสิบ่
แม่น มัน เรา เรามีเราก็เลี้ยง บ่ได้เราบ่มีเราก็บ่ได้ซื้อให้เพิ่น
อืม
เราก็มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
อืม
อืม
บัดเลี้ยงบัดบ่เลี้ยงนี่เนาะ
โดยเราก็บ่มี
แม่น
โดยก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะ
ก็เที่ยวมาจอบมามอยเบิ่งเนาะ
โดย โดย
อืม
ป๊ามาบัดนี้ก็จนบ่จื้อข้อยนั่นก็ได้เนาะบ้านสายบุญสามหลังเรียนกันเสร้อยอยู่บัดนี้
อา บัดนี้ พวกแค่กันหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น มันก็
อืม
เราเองก็มาเบิ่งเพิ่นคุมื้อ ก็ตอนเช้ามาส่งกับข้าว
อืม
เมือ เมือท่ารับผู้นี้ แล้วก็
อ
ไปืส่งไปรับมาก็มาใหม่ตอนบ่ายสามโมงก็เมือ
ม โอ
อืม้
บางมื้อก็เพิ่นเมือนำหมู่ เพิ่นก็โทรมาบอกก็บ่ได้เมือ สี่โมงเมือ
อืม
อืม
คืออันนี้คือรวมครัวกับห้องน้ำเลยแม่นบ่หลังใหญ่
แม่นบ่เราก็บ่รู้ปานใดซะปานใด
<laughs>
โดย
เพราะว่าเพิ่นไอ้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
โดย เราก็
เออก็แล้วแต่ว่าตามงบตามกำลังทางเพิ่น
อืม
โดย
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ส่ำนี้เราก็ยังขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ใจดีแล้วส่ำนั้นใด
อ
โดยโดย
ขอบืคุณเพิ่นหลายหลายโดย
ม
เพราะว่าเราเองก็ได้แต่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเราบ่รู้
แม่นแม่น
มีแต่เรามา มาเจาะมาเบิ่งว่า
เออ
ส่ำนี้ก็โอ้ยดีมุกดี่ใจนำแล้วเนาะ
น้ำในมีบ
อืม
โดย
แม่น
ป๊าดบ่าวทาเอ้ยส่ำนี้ก็เบิดบ่ให้เว้าได้ไดหั้นน่ะ
บ่ตา แม่นแม่น
<laughs> เออ
เพราะว่าอิหยังก็แพงทุกมื้อนี้เนาะ
แม่น
แม่น
ทางบ่าวตาก็โอ้ยเข้าใจดอกเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเนาะสมมุกเนาะ
เรือนยุคนี้ต้องทำใจ <laughs> แม่นอิหยังก็แพงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นต้องทำใจ เพราะว่าญ้อน บ่าวทาตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดเรือนเนาะ
กำลังสิหมดเนื้อ
กำลังมันกูดแล้วช่วงนี้
เอออ๋อจั่งใดก็ดีมุกดีใจนำเนาะอืม
แม่นแม่น
โดย
แล้วมื้อนี้ทางเอื้อยเพิ่นสิได้เข้ามาอยู่บ่
สาวบุญบ่เพิ่นโทรหาแล้วว่าบ่ได้มาดินบ่มา
แม่น
เราว่าตอนบ่ายสิเข้ามาก่อืนบ่าย
อ ม
โดยโดย
เราเห็นแต่เพิ่นจึ้งอยู่ในแคมทางหั้นแหละ
โอ้แสดงว่าเพิ่นสิเข้ามาแล้วโอ
อืม
โดย
อื้
เออๆเป็นไอ้ช่างเดียวกันกับบ้านน้องไอ้อันนั้นเนาะน้องเมน้องมายแล้วว่ะเนาะ
ม
แม่น
อืม
อืมตั้งเสาเทคานนี่เท่าใดนี่น่ะ
บ่รู้นำกัน
โอ
อื้ มโดยโดย
อ้าวก็บ่เป็นหยังเนาะก็คือว่าแหละเพราะว่าไอ้ทางเราก็แบบเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
โดยเราบ่รู้ โดย
อืม
อืม ก็ถือว่าตอนนี้หางบมาแต่ตั้งเสาเทคานเนาะ
โดย
อ่าเรื่องหลังคาเรื่องบล็อกนี่ก็คือสิยังบ่พอดอกเนาะ
ต้อง ที่ทาง
โดย
อ่าของหมู่นี้เป็นพวกเป็นปูนเป็นเหล็กเป็นไม้หยังหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือสิยังหลายอยู่
อืม ยังหลายอย่างอยู่เนาะโอ้ยังหลายอย่างสมมุติหลายอ
โดย
<laughs> โดย
ย่างแฮง <laughs> คือว่า
ก็ค่อยมีค่อยไปเนาะหลายผู้หลายคนเข้ามา
อืมค่อยเป็นค่อยไป เอาเทื่อละหน่อยเทื่อละ
โดย
เอ่อ
หน่อย
ค่อยเป็นค่อยไปเอา
อืม
ถือว่าเราได้ส่ำนี้นี่ก็โอ้ยยอมือสุดศอกได้เดะเนาะ
ส่ำนี้ก็ถือว่า
อืม
บุญคุณพ่อแม่ที่ช่วยเหลือสาวมุกดาเอ้ย หรือ
โดย
โดย
ว่าผู้ใหญ่มองเห็นเรา
โดยเนาะ
เราก็ดีใจ
<laughs> โดย
ดีอกดีใจส่ำนี้ก็ได้โดย
เออ
อืม
ก็ดีแล้วล่ะเนาะ
ว่าลำพังเราเองเราก็บ่ บ่มีปัญญาสิ สิหาได้แม้แต่ชิ้นหนึ่งมันยังหาบ่ได้
แม่นแม่น
อืมแม่นๆ
ทุกมื้อนี้อิหยังก็ยังแพง
คือว่าแหละ เราผัด
อิหยังก็แพง
หาเงินหาคำนำบ้านเรามันก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
โดย พอจะได้
ยังเป็น แม่ค้าชาวขายอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮึ
บ่ได้เป็นเลยได้ <laughs> เซาตั้งแต่
เซาแล้วบ่ โอ
พู้นเลยได้
้
อืม
คือเซาแล้วเนาะ
โดย
โดยโดย
แม่นเซาเลย
รู้สึกว่ามื้อนี้น้องหมวยคือมิดสม้อยแท้มื้อนี้ฮึหรือเราบ่ได้ถามน้องหมวยบ่ <laughs> เออ
อืม
มิดอยู่แหม
คือแบบเศร้าๆเงียบๆเหงาๆหั้นนะบ่ท่าคือแบบมาแบบทำนองว่าเว้านำเรื่องหลายจักย้านเพิ่นไปบดซึ้งหั้นนะ
แม่นเนาะ
<laughs>
บ่เศร้าบ่
ซึมเลยบัดนี้
เออ
ซึมเลย
โอ้
<laughs> อย่าว่าเว้าเรื่องนำรองหลายแต่ตอนต้นน่ะอย่าว่า
<laughs> บ่แม่น
ปลายสายซึ้งหั้นนะ
มัน มันอากาศลม คันเราขี่รถมาเรายังน้ำตาย้อย มันลมมันขี้ฝุ่นเข้าตา
อ๋อ
แม่น
คิดว่าสิลำลอง <laughs>
<laughs> บ่ได้ลำลอง
เออลมนี่โอ้ลมแรงอีเนาะคันขี่รถมานี่
เออ
แม่น
จนสิปลิวพู้นแหละ
รถจักรมันอันนั้นใด
<laughs>
ปลิวแหว่งๆพู้นแหละ
เอ อคันว่ามีแต่ผู้ผู้ใหญ่เนาะข้อยกับเจ้านั่นก็ได้ยังจนสิปลิวบ่
แม่นๆ คันบ่าวทากับสมุกใส่กันนี่ก็ประมาณร้อยร้อยกว่าโลเลยเนาะร้อยสามสิบ
เออ
โดย
ร้อยสามสิบโล
ร้อย
สามสิบสี่สิบเนาะสมุกเนาะ
ร้อยสี่พู้นได้บ่ท่าเอ้ย
ร้อยสี่เนาะ
เด้ทางเอื้อยบุญเพิ่นมาแล้วเนาะ
โดยทางเอื้อยบุญก็มาเลยเนาะ
อืม อาถือว่า
ทางเอื้อยเพิ่น
น้ำหยังแล้วเป็นดินเข้าเรือนเด้มีงบเข้ามาแล้วบ่ตัว
ยังบ่มีเลย โดย
ยังบ่มีเนาะก็
อืม
โดย
คือตอนนี้ก็หลักๆก็มีแต่ตั้งเสาเทคานซื่อๆเนาะ
โดย
เออ
ไอ้ดินเข้าเรือนเข้าซานนี่ก็ก็ยังบ่ทันมีหรือว่าเพิ่นยังบ่ทันแจ้งมาเนาะ
โดย
ดินเขาเรือนนี่ก็รถเท่าไหร่ก็แม่น้องมวย
อืม
มันก็สิแพงอยู่ดอกแม่น้องว่า
อยู่พี่
แต่ก็บ่รู้ราคาโดย
อืมถ้าอยู่บ้านบ่าวทาแล้วรถเท่าไหร่สมุก
สองแสนซาว
สองแสนซาวเนาะอยู่พุ่นน่ะ
ก็สิบ่ขึ้นกว่าอยู่พี้เนาะ อาจสิสองแสนห้าบ่แนวใดถ้ามันขึ้นอยู่
อืมอยู่พี่น่าจะแพงกว่าเนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่ามันอยู่พี่มันก็เป็น
ตัวเมือง
ใกล้ตัวเมืองเนาะ
แม่น
อืมแต่ว่าเราซื้อดินง่ายเด้อยู่พี่เนาะบ่คือบ้านเราบ้านเรานี่ต้องรอให้เพิ่นมาจกแล้วจั่งได้ดิน
อาจจะแพงกว่าอยู่พุ่นอยู่ อืม อยู่พี่เพิ่นจกขายตลอดเนาะอยู่พี่เนาะ
แม่น แม่น่ะจกขายคุมื้อ
แม่น
อื
อืม
ม
มันก็สิแพงแหน่
โดย
อืม
เพราะว่ามันในเมืองเนาะ
โดย
เพิ่น
แม่น
แม่น
ก็สิว่าแพงแหน่หน่อยหนึ่ง
อืม
นั่นคือเพิ่นบ่ฟ้าวก่อเนาะเพราะว่าเพิ่นสิไล่เอาขี้ดินเข้าเนาะแม่น้องมวย
โดย
เอาขี้ดินเข้ามันสิแม่นมันสิง่าย
แม่นบ่บ่ทา เพิ่นเพิ่นบ่ได้ก่อแต่ละขั้นแต่ละขั้นเลยบ่
บ่บ่เดี๋ยวน้องมีลงมาเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เพราะว่าเราสิได้เอาขี้ดินเข้ามันก็ง่าย
แม่นบ่ แล้วก็เทคานทับเทิงซี้บ่อ
แม่นื
ม
แบบนี้มันสิง่ายง่ายกว่าเนาะ
<coughs> แต่ก็ฟังไปเนาะก็บ่รู้ว่าแล้วแต่สเต็ปเพิ่นจัดมา
โดยโดย
โดย
ย้านเฮ็ดคือเรือนน้องปูปลาก็ เป็นแบบนั้นก็มีว่าถ้าเพราะว่าเทคานทุกห้องเลยบัดนั้นเนาะ
อืม อืม
อืม
แบบนั้นน่ะบัดเอาขี้ดินเข้านี่ก็ยากเด้อสมมุติเด้
มันมันใช้ดินหลายเนาะเพื่อแบบว่าเราประกบคานไว้อืม
อืมต้องใช้ดินหลาย ต้องเอารถแล่นเข้าอีกเนาะ
แม่นแต่ทางเรือนบ่พันนี่เพิ่นตั้งมื้อใดซะนี่
ถือว่า
เพิ่นตั้งมื้อ มื้อซืน
อ
มื้อซืนื
ม
อืม
เพิ่นก็มีข่าวดีเข้ามาคือกันเนาะเพิ่นก็เนาะ
ตั้ง โดยแม่น
ของเพิ่นทางใดซะทางบ่าวเซียงคือเก่าบ่
ทางบ่เซียงโดย
โอ
อืมทางเที่ยง
้ แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ออกมาบ่หรือจั่งใด
เพิ่นก็ว่า อั่น มาส่งน้องหมวยแล้วล่ะมารับแหน่เด้อป้าหมวยเอ้ย บ่มีรถไปตอนบ่ายว่ะ
อืม
กับบ่าวบุญก็ให้เพิ่นออกมา
อืม
เพิ่นก็บ่มีรถอัดสามมาบ่ได้ เราก็มาส่งลูกก่อน
อืม
โดย
อืมๆ
ไปเอาเพิ่น
โดย
ๆอ
เพราะว่าอยู่ใกล้กันก็เราก็พึ่งพาอาศัยกันหั้นแหละสาวมุกดา
ืม
แม่น
เอ้ย
แม่นเพราะเพิ่นก็
แม่น แม่น
โดย
ยังบ่มีรถเนาะ
แม่น
แม่นเราก็รับไปรับมาเทื่อก็ใช้น้ำมกน้ำมันนำกันไป
แม่น อืมทางเราก็เข้าใจอยู่
อืม
เพราะว่าดินใกล้กันเราก็
เนาะ โดยโดยแม่น
ก็เบิ่งกันหั้นแหละเนาะเฮ็ดได้ได้ซั้น
หนึ่งมาก็เป็นพี่น้องกันเนาะต้องเบิ่ง
เออ
แม่น
กันหั้นแหละถ้าพี่น้องบ่เบิ่งกันจักไผสิเบิ่งเนาะสมมุติ
แม่นแต่ว่า
แม่น
มันก็เต็กเลย
เราก็ มันใจดำบ่ได้
แม่นแม่น
อืม
เราก็ต้องแบบ
แม่น
แม่น
ไปมานำกันอยู่แล้วดินใกล้
อืม
แม่นแม่น
กัน
เบิ่งกันหั้นแหละ
แม่น
เพิ่นก็รถเพิ่นก็ถังน้ำมันรั่วมาบ่ได้
อ
เราก็
เพิ่นืก็
ม
มานำกัน
เคยเว้าสอนสู่ฟังอยู่เนาะ
โดย
รถทางเพิ่นก็มีแต่อันนั้นอันนี้
แม่นๆ
แม
เป็นเนาะสมมุติเนาะใส่น้ำมันไว้ก็เพิ่นว่าตื่นมื้อเช้าแล้วน้ำมันแป๊ดหนึ่งก็บ่มี
่น รั่วเบิด
อืมมีแต่สอเนาะ
บ่มีเลย
แม่น
เออก็บ่ติเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออโตะก็ถือว่าดีมกดีใจบัดนี้ก็สิเป็นในหมู่บ้านสายบุญเด้
โดย
แม่นหมู่บ้านสายบุญแห่งที่สองที่สามเด้อสมุกเอ้ย
บัดนี้ <laughs> ที่สามบ่
ทางน้องปูปลาทางพุ่นเด้ทางบ่อนทางลุงเฮิมเพิ่นเฮ็ดทางพุ่นเนาะทางพุ่นก็
อืม อืมๆๆ
หลายหลังเนาะสองหลังอยู่พุ่นเนาะ
อืม
แห่งที่สามเด้อยู่พุ่นกับอยู่พี่ถือว่าเนาะ
โดย เป็นจั่งใดน้องหมวยล่ะดีใจอยู่บ่เจ้าหึ
โดย
เออสายงี้
ใส่เงียบ
เป็นไดสาวมุกว่าถาบ่ได้มาหาเรื่อยลืมแล้วไปจักนี่หึ
ยัง ยังอยู่ในใจ
ยังบ่
บ่กันลืม
เสมอ <laughs>
นี่เพิ่นสิเว้าได้ใส่ยากันเนี่ย
สาวมุกมาบัดนี้เป็นแนวใดรู้สึกตุ้ยขึ้นอยู่บ่
ตุ้ย
แม่น
ออกกว่าเก่า
แม่นนะน้องหมวยเนาะ
ทางน้องปูปลาน้องมีน้องไม้เพิ่นท้วงสาวมุกเนาะ
อึ่งไข่บ่
เพิ่นว่าเอ้ามาบัดนี้สาวมุกคือไข่ขึ้นกว่าเก่าเพิ่นว่า
แม่น
อืม
เลาก็ใหญ่แล้วเดะท้องเลาก็
อืม
เออ
ก็นับมื้อแหล้วเนาะ
แม่นนี่
มารอบหน้าให้ใหญ่พุ่น
ยังอีกยังอีกสามเดือนเด้แม่น้องมวย
สิบ่ได้มาแล้วสาวมุกดาบัดนี้
แม่น สิได้ไปแต่บ่ท่าแล้วบัดนี้
เออ
หือ
อืม
ทางอันสาวมุกเพิ่นอีกสามเดือนเนาะประมาณเดือน
โดย
เออ
สี่เดือน
ประมาณสองเดือนกว่า
เดือนเดือนสี่ค่อย
โดย
ประมาณสงกรานต์นี่แหละ
อืม อืมเดี๋ยวนี้ก็มัน
สงกรานต์ค่อย
กุมภาแล้วก็อีกประมาณสองเดือนกว่าๆ
โดย
แม่น
อืม แต่ช่วงนี้ก็มาได้ก็สิพยายามมา <chuckles>
แม่น
สิพยายามนี่ก็โดนๆมาเทื่อเนาะเออ
แม่นถ้าเราขี่รถใหญ่มันก็สิไคแหน่เนาะสมมุติถ้ารถจักรมันก็สิ
แม่น เสี่ยง
เสี่ยงแหน่
โดย
ก็ย้านแหน่แต่นี่ก็เป็นเส้นทางที่ว่ามันดีแน่ก็เลยกล้ามาเนาะถ้าเป็นเส้นทางแบบว่าเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นนั่นนี่ก็บ่กล้าปานใดเพราะ
แม่นๆ
โดย
มันก็เสี่ยง
แม่นแล้ว
อืมเพราะว่าเราบ่ได้เจอกับแม่น้องหมวยนี่โดนเติบเนาะ
โอ้
โดน
โดนเติบ
เป็น
แล้วได้แม่
แล้วสมมุติ
ทิศกว่า
น้องหมวย
แม่นๆ
เนาะทิศจะเข้าสองทิศพู้นไปจัก
บ่แม่นสองสามบ่จักสาวมุกดา
โดนเติบเลยเนาะแม่น้องหมวยเนาะ
เฉพาะน้องหมวยนี่แฮ่งโดนเฉพาะน้องหมวย
แม่
แม่น
น้องหมวยยังกระเต็กเลย <laughs> ยังบ่ได้เจอกันแต่โดนเลย
ล่าสุดพ้อตั้งแต่อั่น
ตั้งแต่
มื้อแม่เพิ่นเป็นหั้นเด้หิ้วน้ำตักน้ำหั้นเด้
แม่น อืม
เอ
แม่น
อ
สิเข้าสามอาทิตย์แหละ เจ้าบ่ได้มาเราเบิ่งน่ะ
เนาะ
อือ
มันก็โดนเติบอยู่เดะ
อื
โดนเติบอยู่เนาะ
ม เอ้ามาก็ถือว่าดีมุกดีใจเนาะก็ได้ข่าวดีข่าวคราวเข้ามาเรื่องเรือนเรื่องชานเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
อ่าก็พยายามทำความดีต่อไปเด้อ
โดย
เบิ่งแยงแม่ต่อไปเนาะ
อืมสุดๆเนาะ
โดย
โดย
ทั้งแม่นี่ก็คือสิหายขาดแล้วบัดนี้เนาะหรือว่ายังแบบ
แม่น
ออดๆแอดๆอยู่บ่ <chuckles>
ก็ บางมื้อก็กินน้ำอุ่นอยู่
อืมแต่
เออ
ต้มกินอยู่
แต่ก็เบิ่งเพิ่น
อืม
แบบ
คือสิสิไคแล้วสมมุติเอ้ย
เราเรามาแบบซี้เราก็กินอยู่
แม่น
บางมื้อกินโดย
อืมโดยโดย
อืมก็พยายามรักษาสุขภาพตัวเองนำหั้นแหละเนาะเพราะว่า
แม่นๆ
โดย
มีกันส่ำนี้เนาะอาเพิ่นว่าเสาหลักเสาครึ่งก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เบิ่งกันเด้อล่ะเด้อเบิ่งแม่เด้อเจ้าเออ
โดย โดย
ตอนนั้นแม่เบิ่งลูกนี่ลูกเบิ่งแม่
อืม
จาวกันได้คือสิบ่มีไผเบิ่งไผแล้วบัดนี้
แม่นบัดนี้คือสิเบิดแล้วบัดนี้
<laughs>
แม่น
แข็งแรงเบิดทุกคนบัดนี้เนาะ
เรา
แม่นๆ
เออ
มาดินน่ะมาคุมื้อ เราเซาเจ็บเซาปวดน่ะ
อ
เรามาได้เลย
ืม
คือตอนเรามาบ่ได้ก็ว้า เราจนไห้ เราย้านเราแบบบ่เซาบ่หยัง เราบ่มีเงินไปหาหมดหาหมอหั้นนะ
อืม แม่นๆ
เราอาศัยแต่กินแต่หวานยา เราก็ย้านบ่ดีบ่เซาเนาะ คนเรามันก็อุกใจแหน่หั้นแหละ
อืม
ย้านเป็นไปทั่วทีปหั้นแหละ
เออแนวมันแล้วอะ
โดยจนไห้เราก็ย้านเราบ่ดี
เป็นน่ะเป็นภายในเนาะ
แม่น
ก็ย้านแหน่ก็บ่ติดอก
แม่น
โดย
พอเป็นภายในนี่ก็โอ๊ยอันตรายเด้ออย่าถือเบาเอาง่ายเด้อบัดนี้เด้อจั่งใดก็ให้ดีให้เซาไวๆเนาะบ่าวถาเนาะก็
แม่น
แม่นๆ
ถือว่าต้อนรับข่าวดีแล้วบัดนี้เนาะก็มาอยู่พี้อย่างน้อยก็มีกระตุคือน้องเมย์คือสิคักเนาะ
โดย
พอได้อยู่หั้นเนาะ
โดย
อืมแม่นพอได้เรามาแบบดินเราก็พอได้นั่งกระตุกกระต๊อบตัวเองเนาะ
ถ้ามีเนาะ
เป็น เป็นบางมื้ออะนะ
อือ
ช่างเพิ่นสิมุงผ้าบัด มื้อนี้เพิ่นบ่มุงเลย
อืม
อื ม
เพราะว่าไปยังบ่ได้จับผูกเนาะน้องหมวยเนาะ เพราะว่าเราไปอยู่ตูบเพิ่นมันก็หลายคนเด้
โดย
เราก็เกรงใจเพิ่น
อืมแม่น
อืม แม่นอยู่เนาะ
เราก็เลยมาพักอยู่นี่ก่อนว่า
อืม
ปกติเรามาแต่ละมื้อสิมาผ้าบัดเดะ
อ
บัดนี้ย้าน
ืม
อืม
ช่างเพิ่นไปนอนอยู่พู้น เราก็มันหลายคนแหน่ ให้เพิ่นพักเพิ่น
โดย
อืม
เซา
โดย
เราก็เลยบ่ได้ไปเลย
อะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะสองกำสองทาง
โดย
แม่น
โดย อ่ะโอเคสำหรับบัดนี้ก็สิได้กลับป่าเด้อทั้งน้องหมวยแล้วก็แม่น้องหมวยเนาะ
โด ย โด
โดยเนาะ
ให้ดีให้เซาแล้วก็ทำความดีต่อ
ย
โดย
ไปเนาะให้แล้วก็ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็นไอ้นี่แหละภาคส่วนเรือนชานเนาะจั่งบ่ได้ไปอ่าอยู่ดินดอนตอนหญ้าของเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
โดย
อ่ามา
โดย
บัดนี้ก็ยังไคเนาะสมมุติเนาะ
อยู่เป็นดินเป็นดอนของตัวเอง โดย
บัดนี้ก็ยังว่ามีดินตอนหญ้าเจ้าของแล้วบัดนี้
โดย
มีเรือนมีซานเราก็ไคแน่แล้วบัดนี้
เหลียวเห็นต้นเสาก็ยัง ยังคิดแหละเนาะน้อง
แม่น
ยังมีแรงเนาะ
หมวยยัง <laughs> ยังมีแรง
เพราะว่าก็บ่ติแม่น้องหมวยสมมุติเว้ย
<laughs> อืม
ทางบ่ถาคิดนี่อื้อเห็นเรือนเห็นเสานี่ก็มีแรงนะ
โดย
<laughs>
อา
แบบว่าเราเหลียวเห็นตั้งคือหมู่ เราก็ยังว่าอาจสิมีความหวังเนาะแบบนี้
โดยโดย
เรื่อยเรื่อย
อืม
แม
แม่น่
นเอาซะเนาะสมมุติบัดนี้เนาะ
โดย เอ้าจั่งใดก็ดีมุกดีใจนำเด้อเนาะ
โด
โดย
อ่ะบัดนี้ก็มีแต่ว่าเราสิได้กลับป่าก่อนเนาะบัดนี้เนาะบ่าวถามีแต่
ย
โดยอะ
มื้อหน้าฟ้าใหม่เพิ่นแหละสิเข้า
โดย
เดินทางปลอดภัยเด้อ
มาเยี่ยมมาหาใหม่ โดยขอบใจอ่ะ
โดยสำบายดี
โดยสบายด
สบายด
โด
ี
ย
ี
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าดีมุกดีใจกับแม่น้องมวยเพิ่นหลายๆเด้อเนาะมีข่าวดีเข้ามาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี